เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาป้ายยากันที่ cycling model นะครับพอดีเอารถมาทำพอดีเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง เสียตังค์อีกแล้ว ก็ร้านนี้นะครับก็อยู่ในซอย เขาเรียกว่าซอย เอ แบค นะใกล้ๆมหาวิทยาลัย เอ แบค สาขา รามคำแหงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถือโอกาสแวะเข้ามาที่ cycling model เพราะว่าพอดีอุปกรณ์ในการถอด ตัว disc brake ของผมไม่มีนะครับ ก็เลยแวะมายืมซะหน่อยไหนๆมาแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูสถานที่ด้วยเลยนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ <laughs> ชวนเพื่อนๆเสียตังค์ซะแล้วแล้วก็เข้าไปดูใน Facebook เขาได้นะครับ cycling model นะครับ หรือว่าโทรไปพูดคุยสอบถามก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เสียตังค์บ้างนะครับผม เดินดูกันว่ามีอะไรบ้างเอ่ย cycling model นะครับ อันนี้ก็จะมี rework นะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ฟัง แล้วกันนะ โอ้ไฟมันกระพริบมากเลย อ่า เรามาดูดีกว่านะครับ มีของเล่นอะไรบ้างที่ร้าน นี่เลยอย่างแรก ยี่ห้อนี้ Orbit
เป็นอินเตอร์หมด
Made in ไต้หวันเลยนะครับ อันเนี้ยมีทั้งสายปลอกนอกกับข้างใน เห็นบอกเบาที่สุดแล้ว เบาเท่าไหร่ยังไงฮะ
ไม่เคยครับแต่เบากว่าชิมาโน่ครับ
เบากว่าชิมาโน่อ่า
อืมเบากว่าสายดูละเอ็ดเลยพวกนี้
ก็คือมีอันนี้สายข้างในก็มีหลายสีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะมีหลายๆสีนี่มันจะแบ่งเป็นสายสายเบรกกับสายเกียร์นะครับแล้วก็
อ๋อ
ถ้าตัวท็อปข้างในจะเป็นเขาเรียกว่า diamond coating เป็นพวกเป็นสายเพชรเทฟลอนของเขาจะเป็นขุย
อ๋อ นี่ชิมาโน่
ใช่ต้องดู
อ๋อใช้ไปเรื่อยมันก็จะขูดขูดขุยขุยอย่างงี้
ไม่มันจะเป็นขุยอย่างนี้หมด
อ่า
มันจะไม่ลื่นแล้วมันจะกักฝุ่น
อ๋อ
เออแต่ถ้าพวกเนี้ยสายแต่งพวกนี้จะไม่เป็น
อันนี้ตกเท่าไหร่ครับ มี
อ่านี่คู่ละสามร้อยสามสิบบาท
ข้างในคู่ละสามร้อยสามสิบอันแล้วก็อันอันตัวท็อป
ใช่ ตัวท็อปเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบต่อคู่
ครับ
แล้วตัว
อ่าตัวเบรกปอกนี่ก็คู่อ่าคู่หนึ่งอ่าหกร้อยสามสิบ
ปอก ชุดหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
นี่ก็คือ
ตกเป็นชุด
ก็ประมาณสองพัน
คัน สองพันกว่าบาทนะฮะชุดหนึ่งได้ไล่เบาไป
รายไรเบาครับแล้วก็เป็นสายอลลอย
นี่ อ่า อันนี้คือตำกันกันหนามตำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า
ก็คือเป็นผ้าเคฟล่า
อันนี้ตกชุดเท่าไหร่
หกร้อยเก้าสิบนี่ของ
อันนี้ คือสองหน้าหลังถูกไหมหรือว่าอันเดียว
ใช่สองล้อเลยครับ
สองล้อหกร้อยเก้าสิบเราก็ได้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ ที่รีวิวไป อันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะ แล้วก็มีอะไรมั่งเอ่ย อุปกรณ์ Park ทูเพียบเลยอ่ะ
อันนี้ขาดตลาด
อ๋อใช่ แล้วก็ Master Link ต่างๆก็มีนะครับ Wall Mount ยางก็มีทั้ง Michelin มีทั้ง Schwalbe ไอเนี่ยเขาเอาไว้ใส่ตรงเบรกกับเกียร์นะ บางคนเนี่ยลื่นมืออะไรเงี้ยก็เอาไว้เวลาตบจะได้ไม่ลื่นนะครับ เป็นผ้า มีอะไรบ้างของเล่นเพียบเลย อ่า อุปกรณ์ Big Spray อืม ยางในเคนดะ ตัว อันนี้ผมใช้อยู่นะเนี่ย ตัวสายเบา อ๋อ นี่เป็นพวก bearing ต่างๆ bearing ceramic อันนี้ Bontrager อ๋อกระติกสายเบา made in ยู เค ห้าร้อยแปดสิบ บาท เอานี่ห้าร้อยห้าสิบ มิลมิลลิลิตรอ๋อก็เท่ากับพวก ไอเนี่ยเนาะห้าร้อยห้าสิบ ปกติ อยู่ตรงซอย เอ แบค นี่เองนะครับผมแวะมากันได้ มาใช้บริการกันได้นะครับ ร้านเปิดนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง หก โมงเย็น ยกเว้นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ร้านจะปิด วันนี้ก็ขอบคุณทาง cycling model นะครับ ที่ดูแลรถให้อย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ